ครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์ครับทาง @AtDesignChannel ออกอากาศสดๆนะครับจากช่องของเรานะครับครับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม ซึ่งแม่หลายคนบ่นว่ารถติดกันเหลือเกินนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ใครที่สนใจจะร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราก็ส่ง SMS มาที่หมายเลขนี้ครับ 4642104 ครับ 4642104 รับหนังสือเล่มนี้ครับใบไกด์ไปทันทีเลยนะครับมอบให้กับทุกท่านที่ร่วม แสดงความคิดเห็นกับเรานะครับ ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เป็น ผู้ใหญ่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ ท่าน อยู่ที่กรมโยธาธิการ และผังเมืองครับกระทรวงมหาดไทยนะครับ วันนี้ จะมาคุยกับพวกเรานะครับ เรื่อง แบบบ้านเพื่อประชาชนนะครับ น่าสนใจมากครับ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ คุณสุนัยอภิรักษ์ทาทานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่สุนัยครับ ตอนนี้ขออนุญาตเรียกพี่สุนัยนะครับครับสุนัยตอนนี้อยู่ในตำแหน่งสถาปนิกใหญ่นะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
กรมโยธาธิการและผังเมืองถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ ตอนนี้กรมของเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่คลองประปาสามเสนครับถนนพระรามหก
อ๋อถนนพระราม 6ตรงทางด่วนแถวๆนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ใกล้ๆกระทรวงการคลัง
ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
ก็ พี่สุนัยก็อยู่ที่นั่นมา
ก็ตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มไหมครับ
ฮะตั้งแต่เริ่มรับราชการก็อยู่กรมโยธามาตลอดครับ
ครับ ครับ ครับ
เดิมก็อยู่ที่ผ่านฟ้า
ผ่านฟ้า
ครับทีนี้พอดีมีการสร้างตึกใหม่
ครับ
แล้วก็ที่เก่าเราก็ยกให้ สถานเป็นสถานที่ราชการเราก็เลยมูฟมาอยู่ที่นี่หมด ครับ
ตอนนี้ที่เขาเรียกว่ากรมโยธา
ที่การและผังเมือง
ธิการและผังเมืองนะครับ
ครับ
ชื่อนี้มาอย่างไงครับ
คือเนื่องจากมีการปฏิรูประบบราชการนะครับ
ครับผม
เดิมก็จะเป็นกรมโยธาธิการ แล้วก็กรมการผังเมือง
เมื่อก่อนจะแยกกันผมรู้สึกอย่างนั้นนะผมยังทันรุ่นนั้นอยู่
ครับ ครับ ครับ
กรมโยธาธิการอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ผังเมืองอันหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ก็ มีการ ปฏิรูประบบราชการก็เอาสองกรมนี้มารวมกัน
เอามารวมกันเลย
ครับก็เลยกลายเป็นกรมโยธาธิการและผังเมือง
นะครับ และผังเมือง
ครับ
แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาโดยตลอดถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ พันธกิจหลักของ กรมโยธาธิการและผังเมืองนี่ ทำอะไรเป็นหลักครับ
เรา เราก็จะมี
ผมเห็นก็มี เรื่องโยธานี่เรื่องก่อสร้างแน่ๆ
ครับครับ
แล้วก็ผังเมือง
ครับก็เราจะมียุทธศาสตร์ของกรมเนี่ยอยู่4ด้าน
ครับ ครับผม
นะครับด้านหนึ่งก็คือเรื่องของ ผังเมือง
ผังเมือง
นะฮะในการออกแบบ
ใน
เรื่องผังเมืองทั้งหมด
การจัดวางผังเมืองทั้งหมด
ครับ ครับ
ของประเทศเลยไหมครับ
ก็ของประเทศ
ท่านครับทั้งประเทศนี้
ครับ
จะต้องมี
ยกเว้นเขตกรุงเทพมหานคร ก็จะอยู่ของกทมนะครับ
อ๋อครับ
เป็นผู้รับผิดชอบ
ครับผมครับผม
นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาเมือง นะครับ
การพัฒนาเมือง
ครับคือการพัฒนาเมืองเนี่ยเราก็ เมื่อเรามีการวางผังเมืองเนี่ยเมืองก็ต้องถูกพัฒนาภารกิจหนึ่งเราก็คือ จัดสร้างอาจจะตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่การพัฒนาเมืองเช่น ทำถนน
ทำถนน
ในเรื่องของจัดรูปที่ดิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีระบบ ป้องกันน้ำท่วม
ครับผม
นะครับซึ่ง
ซึ่งตอนนี้กำลังโอ้โหหลังจากน้ำท่วมปีกลายนู้นนะครับ
ครับ 54
54
ครับ
นะครับ
ครับ
เรื่องนี้เข้ามาในกระแสมากเลยนะครับอืม
ครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ด้านการอาคาร
การอาคาร
นะครับด้านการอาคารเราก็จะมี เรื่องของการให้บริการ ออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรม
อืม ครับผม
แล้วก็วิศวกรรม
ครับ
สำหรับหน่วยงานราชการนะครับที่ร้องขอเรามา
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของการออกกฎหมายควบคุมอาคาร
การออกกฎหมายควบคุมอาคาร
นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือการให้บริการด้านช่าง นะครับ
ครับผม
คือส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบ มาตรฐานวัสดุ
อืม อืม
ต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้าง
ครับ
นะครับเพื่อให้ได้ มีคุณภาพ มีความ แข็งแรง
แข็งแรง
ปลอดภัยนะครับ
มีมาตรฐานว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับถูกต้อง
ครับก็ พูดง่ายๆคือก็บริการอยู่4ด้าน
สีด้าน
หลักๆนะครับคือ1คือเรื่องผังเมือง
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตมาก
ฮะฮะ
คือผังเมืองรวมของประเทศเรานะครับ2ก็คือเรื่องของการพัฒนา
ครับ
ตามผังเมือง
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วก็3มีเรื่องของการออกแบบ
ครับ
การออกแบบนี่ก็ทั้งออกแบบ
อาคารราชการ
ราชการถ้าเราขอถ้าไม่มีสถาปนิก
ครับ ครับ
ก็มาที่เราได้
ครับได้ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็บริการด้านช่าง
ครับ
คือด้านการดูแลและควบคุมมาตรฐาน
ฮะฮะ
วัสดุ
ครับ
ต่างๆนะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือว่า งานตรงนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ
ก็เยอะครับ
ท่านสุนัยนะครับ
เยอะ
<laughs> นะครับ มาทีละเรื่องผังเมืองนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เล่าให้ฟังสักนิดนะครับในประเทศเรานี่ ตอนนี้
คือตอนนี้มันก็
มีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ครับ คือก็มีการตื่นตัวเรื่องผังเมืองค่อนข้างมากนะครับ
ครับผม
ทั้งในด้านของภาครัฐบาลก็ดีภาคประชาชน
ครับ
นะครับทีนี้ก็ทางกรมก็พยายามที่จะ แก้ไขกฎหมายผังเมืองเพื่อให้ กระชับขึ้น
อืม
นะครับขั้นตอนการทำงานลดลงอันนี้เป็น
ครับ
แนวนโยบายของท่านอธิบดีเลย
ครับผม
นะฮะซึ่งร่างกฎหมายผังเมืองเนี่ยทางกรมก็กำลังจัดทำร่างอยู่
อืม
นะครับ ก็คงจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นว่า ผังเมืองอาจจะหมดอายุ
ครับ
ที่ว่าหมดอายุอาจจะลดน้อยลงก็พยายามอยู่ครับ
อืม
นะครับ
คือแสดงว่าผังเมือง บางครั้งเนี่ยเรามันมี เป็นผังแม่บทเลยไหมครับที่ใช้กันมานานตั้งแต่สมัย ประธานโทษนะฮะอะไรแบบนั้นนะสมัยรัชกาล
ก็นานนะครับ
ที่ห้าที่
ครับ
หกอะไรแบบนี้มาแล้วมันก็ต้องมี มันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ก็
หรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ครับคือ
อืม
ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็
ครับ
การเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ ขนส่งมวลชน ซึ่งอาจจะมีเรื่องรถไฟความเร็วสูงก็ดี
อืม ครับผม
นะครับหรือเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำ
ครับ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยผังเมืองเนี่ยเวลา วางผังมันก็ต้องรองรับ
อืม
ให้เหมาะสม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบ ขนส่งมวลชน
ครับผม
ที่จะเกิดขึ้น หรือว่าการที่จะเปิดเสรีอาเซียน
อืมโอ้โหอันนี้ก็กำลังจะเข้ามาในปี58นี้
นะครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่ปรับเปลี่ยนได้ก็ต้องปรับเปลี่ยน
ครับถูกต้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือว่า ทั้งหมดนี้ต้องให้ต้องทุกฝ่ายต้องยอมรับ
ฮะถูกต้องครับ
นะฮะ
ครับ
เพื่อประโยชน์สูงสุด
ฮะถูกต้อง
ในการวางผังเมืองนี้นะครับก็เป็นหน้าที่หลักของทาง
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็
กรมโยธาธิการและผังเมือง
ครับ
นะครับ
คือเรื่องนี้ก็อธิบดีท่านอธิบดีนะครับ
ครับ
ท่านมณฑลสุดประเสริฐ ก็ ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับแล้วก็ลงมาดูอย่างใกล้ชิด
ครับผม
อยู่นะครับ
อืม ฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักของทางกรมนะครับ
ฮะ ครับครับ
ครับมาถึงเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพอวางผังเมืองก็ต้องติดตามการวางผังทุกวันนี้ไอ้ผังที่มีอยู่เนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไหมครับท่าน
ก็ผมว่านะครับ
ฮะ
คือผังเมืองเนี่ยเวลาออกแบบมาเราก็ต้องดูในหลายด้านนะครับ
ครับ
คือ ในเรื่องของผลกระทบ สิ่งแวดล้อมก็ดี นะครับหรือว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม
นะครับคือหลายหลายปัจจัยมาก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย คนที่วางผังเขาก็ต้องดู ในเรื่องภาพรวมต่างๆเหล่านี้
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะ ให้การใช้ประโยชน์ของที่ดิน ซึ่งเป็นต้นทุนของประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ได้ถูกใช้อย่างถูกต้อง
มีค่าที่สุด
และเหมาะสมครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าที่ดินเราก็มีแค่นี้นะ
<laughs> ครับครับ
เราต้องจัดให้ถูกต้องนะฮะส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมส่วนที่จะเป็นเมืองใหม่
ครับ ครับ
และอย่างพวกเมืองที่เป็น เมืองใหญ่ๆเงี้ย ฮะพี่สุนัย อย่างเช่นภูเก็ตหัวเมืองนะฮะเชียงใหม่พวก อะไรพวกนี้ มีแผนกผังเมืองแยกไปไหมครับ
ไม่มีนะครับปัจจุบัน
ไม่มีนะฮะคือทำรวมจากที่นี่ที่เดียว
คือจริงๆเนี่ยนะฮะ เราก็มีการถ่ายโอน นะครับ
ครับ
ให้ท้องถิ่นแต่ทีนี้เนี่ยบางท้องถิ่นก็มีศักยภาพ
อืม
บางท้องถิ่นก็ศักยภาพน้อยเนื่องจาก ไม่มีคน
ครับผม
ที่มีความรู้ความชำนาญเรื่องผังเมือง
ครับ
ทางกรมก็ไปเป็นพี่เลี้ยง
อ่า
นะครับคือลงไปช่วยดู
ครับ
เพื่อที่ให้ผังเมืองที่ถูกวางเนี่ยมีความถูกต้องเหมาะสม
ครับ
ครับ
ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็ทางกรมก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ทางด้านบริการช่าง ก็ตอนนี้ก็มีช่างที่เราคอยดูแล ทางด้านมาตรฐานวัสดุ
เยอะครับ ครับก็จะเป็นโยธาจังหวัด
เยอะเหมือนกัน